สวัสดีครับเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม นิกไรเดอร์เช่นเคยนะฮะ กับเช้าวันพุธที่สดใสนะฮะ นี่คือแดด7 โมงเช้านะครับเพื่อนๆแดดโคตรแรงนะฮะ วันนี้ไปชมกันนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอ้ แซงได้ไหมวันนี้ ตอนนี้รถผมโซ่สเตอร์ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมาพูดถึง ข้อเสีย นะฮะ ในการติดตั้ง Quick Shifter แล้วเวลาเราเตะ Quick Shifter ในรอบที่มันยังไม่ถึงรอบต่ำๆนะครับ ทำให้เกิดการกระชากนะฮะ เมื่อเกิดการกระชากนะฮะจะทำให้ชุดโซ่สเตอร์เนี่ยมันไปเร็วนะฮะเหมือนกับรถผมนะ ผมจำได้ว่ารถผมใช้ โซ่สเตอร์ชุดนี้ยังไม่ถึง 6,000 โลเลยนะ เพราะว่า มันยืดแล้วก็น่าจะคมแล้วล่ะสเตอร์ สังเกตจากเสียงที่มันออกมาจากโซ่นะฮะ เสียงแบบ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เสียงเหมือนกับลงสีเลยตอนนี้แล้วก็มีอาการสั่นอยู่ที่พักเท้าฝั่งซ้ายนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ ถ้าจะไปตั้งขึ้นก็คงไม่ไหวแล้วเพื่อนๆเพราะว่ามันน่าจะตั้งไม่ได้แล้ว นะครับเพราะว่าโซ่มันหมดจริงๆสเตอร์มันหมดจริงๆนะครับ ต้องหาเวลา เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เช็คราคาว่าชุดโซ่สเตอร์อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ลมแรงมาก ระบบส่งกำลังนี่มีความสำคัญมากนะครับเพื่อนๆเราต้องดูแลนะฮะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราขี่ตากฝนหรือว่า โซ่มันโดนน้ำนะครับถ้าเราทิ้งไว้นานๆนะ มีเศษดินเศษอะไรเข้าไปอุดตามลูกยาง อาจจะเกิดเสียงแล้วก็อาจจะทำให้ข้อโซ่มันตายนะครับเพื่อนๆพอข้อโซ่ตายแล้วก็จะ มันก็จะล็อกนะครับเวลาขี่มันก็จะดังตึ๊บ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 แล้วก็จะ มีความรู้สึกที่พักเท้าฝั่งซ้ายนะครับ เวลาเราผ่อนคันเร่งหรือว่ากำคลัตช์เนี่ยมันจะดังมากเลย นะครับเพื่อนๆ นี่ข้อเสียนะ ถามว่า shifter มีผลทำให้ชุดระบบส่งกำลังหรือว่าโซ่สเตอร์หมดเร็วไหมมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเราอาจจะเลี้ยงคลัตช์หรือว่าปล่อยคลัตช์เร็วทำให้เกิดการกระชากนะฮะ อันไหนที่เกิดการกระชากนะ จะทำให้เรียกว่ายังไงมันโซ่มันยืดนะเพื่อนๆ โซ่ยืดนะ ทำให้มันมีเสียง การที่เราใช้นานๆไป แล้วโซ่มันยืดแล้ว ร่องสเตอร์ มันแหลมอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีเสียงครับเพื่อนๆ แดดร้อนมาก แสงเป็นไงเนาะแสงในกล้องนะ ว่าแสงน่าจะโคตรสว่างโคตรจ้าเลยครับเพื่อนๆ ผมว่าต้นเดือนกรกฎานี้มีให้เห็นแน่นอนนะฮะ น้ำมันลิตรละ50 บาท แน่นอนนะครับเพื่อนๆน้ำมันลิตรละ50 บาทแน่นอน ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าปั๊มแล้วเจอ แต่วันนี้เขาว่าน้ำมันลง50 สตางค์ แต่น่าจะขึ้น60 สตางค์นะ <laughs> ลงพอมีกำลังใจแล้วก็กลับไปขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ผมเริ่มจากการขับรถมาทำงานเนี่ย ขี่เจ้า CBR 650ผมนะ อาทิตย์ละ300นะฮะขึ้นมาอาทิตย์ละ500และตอนนี้ อาทิตย์ละ700นะครับเพื่อนๆ ต่อไปคงอาทิตย์ละ1,000นะครับ เพราะว่า น้ำมันมันแพงนะฮะ น้ำมันแพงแต่ค่าครองชีพโคตรถูกนะครับเพื่อนๆ กระเป๋าสีจีนจ้าแต่มัน โคตรแนวอ่ะ ใจเย็นนะครับไม่ถึงออกมาครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ สำหรับวันนี้นะผม NIK Rider นะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ